มาทำ V2 ไปทำกันต้องไปท่าเรือที่3 <laughs> เรียกเหมือนเดิมดีกว่า รับ quest ไป เจอดอกไม้ปึ๊บ ทุกคน อันนี้เป็นดอกไม้สีแดงนะทุกคน ก็คือ flower 2เองทุกคน ทุกคนเหมือนใส่หมวกกันน็อกเลยตรงคางนะ ไปรีโมท ปึ๊บ สุสานดีกว่า นี่ไง นี่ ทุกคน สีฟ้า flower 1ทุกคน อุ้ยพี่อย่าวาง <laughs> ไป เกาะสุสาน ตีมอนทุกคนเกาะสุสานตีมอน แล้วมันจะ drop นะทุกคน เฮ้ยทุกคนไอ้ตรง rainbow ข้างๆพี่นี่มันไม่หายไปเลยทุกคน ไม่ drop ทุกคน อันนี้ก็ไม่ drop อันนี้ก็ไม่ drop นะทุกคน อันนี้ก็ไม่ drop drop มาที ไม่ drop อะทุกคน ไปตีตรงนั้นดีกว่า ผล love รักพี่ <laughs> อ่ะเอาผล love ไปให้พี่ดีกว่า อยู่กับแว่น อ๋อ อยู่กับโดฟา เอ้า แว่นไหนอะ ผล love มีไหมเนี่ย ไม่มีทุกคนแต่พี่จะไปให้ พี่เอ็กซ์ตรีมอยู่กับแว่นนั่นเหรอ ตัวอะไร ต้องไป green zone ขอบคุณ พี่มาแอบอะไรเนี่ย นี่ทุกคน ดอกไม้สีเหลือง flower 3นะทุกคน ไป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  เออทุกคน นี่ โอเคทุกคน อันนี้ flower 1เป็นสีน้ำเงินนะทุกคน flower 2สีแดง flower 3สีเหลืองนั่นเองนะทุกคน จ่ายเลย ปึ๊บ จ่ายแล้ว ไปดู quest กัน อะไรอ่ะ เยี่ยมมาก โต้ตอบกันอีกครั้ง เมื่อคุณมีผลไม้ในสต็อกของคุณ เอาผลให้มัน เอาแค่นี้จริง ง่ายจัง อ้าว เฮ้ย แน่ โอ้ ช็อต โอ้โห เท่ เท่ ทุกคนเท่ วู้โหทุกคนพี่ได้เผาแล้ว โอเคทุกคนสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะคะทุกคน บ๊ายบาย พี่ไปร้องเพลงก่อนนะ